สวัสดีค่ะ ชื่อวันวิไลจันรอดนะคะ ชื่อเล่นชื่ออุค่ะ ตอนนี้ก็ทำฟาร์มผักไฮโดรโปนิกค่ะ ก็จะเป็นผักสลัดปลอดสารนะคะ ซึ่งตอนนี้ฟาร์มของเราก็ผ่านการรับรองมาตรฐาน GAP แล้วค่ะ นี้ที่เราปลูกนะคะ ก็จะเป็นผักสลัด 5 ชนิดนะคะ อันนี้จะเป็น red oak ค่ะ แล้วก็เป็น butterhead นะคะ ด้านนี้จะเป็น Filet iceberg ค่ะ นี้เราจะมี 2 อาทิตย์ผ่านไปค่ะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นต้นกล้าที่เราจะ ลงรังปลูกในสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันค่ะ ลงบนฟองน้ำนะคะ โดยเราจะต้องเอาฟองน้ำเนี่ยมาเหมือนกับว่าแช่น้ำให้มีความชุ่มก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยนำเมล็ดใส่ลงไป เมล็ดของเราจะเป็นเมล็ดเคลือบนะคะ ก็จะใส่ลงไปตามหลุมของฟองน้ำค่ะ แล้วก็ไว้ในที่ที่ไม่โดนแสงแดด 2 คืนนะคะ หลังจากนั้นก็พามาออกมาข้างนอกค่ะ
น้ำระบบการให้น้ำเราให้น้ำโดยวิธีไหน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ของเราถ้าเป็นในแปลงเนี้ยจะเป็นระบบน้ำหมุนเวียนค่ะ ก็จะเป็นระบบน้ำฟิล์มนะคะก็คือเราจะมีถังเก็บน้ำด้านล่างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นท่อมีปั๊มน้ำค่ะ แล้วก็เป็นท่อน้ำก็จะหมุนเวียนกันไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โดยที่เหมือนกลับเข้ามาวนใช้
อ๋อ
ตลอดระยะเวลาที่เราปลูกเลยค่ะจนกว่าจะเก็บเกี่ยว
เรื่องของการปลูกผักไฮโดรเนี่ยค่ะเรามีปัญหาเรื่องโรคแมลงอะไรบ้างคะ
ที่หลักๆที่เราเจอเลยจะเป็นหนอนผีเสื้อค่ะ ที่จะเจอค่ะ
ค่ะอ๋อ
ก็ส่วนใหญ่คือด้วยความที่เราขอรับรองมาตรฐานนะคะพี่เพราะฉะนั้นเรื่องของชีวภัณฑ์เนี่ยเราก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ชีวภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองเหมือนกันค่ะซึ่งอันนี้ทางเกษตรก็จะแนะนำมาใน2ชีวภัณฑ์ที่เราจะฉีดพ่นรอบๆนะคะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของน้ำส้มควันไม้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอันนี้จะไม่สามารถฉีดที่ตัวผักของเราได้
ค่ะ
ก็จะเป็นรอบๆบริเวณค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ แล้วก็อยากจะสอบถามเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะคะเรื่องที่ว่าคิดอย่างไรถึงได้สมัครเป็น Young Smart Farmer ปี 2566 ของกรมส่งเสริมการเกษตรคะ
ค่ะ โอเคต้องบอกว่าอันเนี้ยตอนแรกที่เห็นโพสต์ใน
ค่ะ
Facebook อะค่ะสนใจมากเพราะคิดว่าพอเราเริ่มทำการเกษตรแล้วอะค่ะรู้สึกว่าจริงๆเกษตรอะมันมีอะไรที่มันน่าค้นหามันไม่ใช่แค่ปลูกผักแล้วก็จบไปเพราะจริงๆแล้วเกษตรมันสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็ต่อยอดได้ค่ะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นอย่างเมื่อก่อนที่บ้านปลูกชะอมอะค่ะปลูกแม่ก็จะขายเหมือนกับแบบคนละแวกแถวนี้แต่ทีเนี้ยพอเรามีการเหมือนพัฒนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขยายลูกค้าในเรื่องของการส่งหรืออะไรก็ตามนะคะแล้วก็มันเหมือนกับว่าตรงนี้มันมีรายได้เพิ่มขึ้นก็เลยคิดว่าถ้าเราได้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
หนึ่งหลักก็คือเราน่าจะสามารถทำการเกษตรแบบยั่งยืนได้
ค่ะ
สองก็คือรายได้น่าจะเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
สามเราน่าจะส่งต่อสิ่งดีตรงนี้ค่ะให้คนอื่นๆได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ อันนี้งานประจำแล้วนะคะ เรามีรายได้เสริมจากตรงนี้เดือนละประมาณเท่าไหร่คะ
ณตอนนี้น่าจะประมาณ 15,000 ต่อเดือนนะคะก็คือขึ้นอยู่กับน้ำหนักของผักในแต่ละรอบค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะอยากจะฝากอะไรถึง พี่น้องเกษตรกรที่อยากจะมาทำผักไฮโดรเสริมจากอาชีพหลักค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ อันดับแรกเลยนะคะต้องขอฝากฟาร์มของเราไว้ก่อนนะคะฟาร์มรักผักปลอดสารพิษถ้าสมมติว่าใครสนใจผักสลัดปลอดสารนะคะก็เชิญมาที่ฟาร์มหรือว่าจะเข้าไปที่เพจก็ได้นะคะแล้วก็ในส่วนของใครที่สนใจอยากจะทำยินดีนะคะที่จะส่งต่อความรู้ตรงนี้ถ้าเป็นประโยชน์ค่ะแล้วก็ถ้าอยากได้คำแนะนำหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเรามาทางเพจได้เผื่อว่าจะมีคำแนะนำเพื่อที่จะต่อยอด
ค่ะ
ไปสำหรับคนอื่นๆนะคะ
ฝากเพจไว้เลยค่ะ
ค่ะก็จะเป็นเพจของเราจะเป็นฟาร์มรักผักปลอดสารพิษนะคะชื่อเป็นภาษาไทยเลยค่ะสามารถ search เข้าไปได้ค่ะ
ค่ะ